ซับสไครบ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมช่องของปอ Channel ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะปอ จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับปอเอง แล้วก็หลังจาก EP นี้ไปนะคะ ทุกคนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของปอ ปออาจจะอ้วนขึ้น สิวขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องข้างหน้าเราไม่รู้ เพราะว่าปอกำลังตั้งท้องกำลังจะเป็นคุณแม่มือใหม่แล้วนะคะ ดีใจมาก เพราะว่า รอน้องมาประมาณเกือบ2ปี แต่ปีนี้สมหวังแล้วค่ะ ปอแต่งงานมาได้ปีจะ2ปีแล้ว จำจะไม่ค่อยได้เหมือนกัน ใช่ แล้วก็คือพยายามคืออยากมีน้องมาก ไม่อยากมีลูกตอนอายุเยอะ เพราะว่าแม่ปอมีปอตอนอายุ 35 แล้วก็มีปอตอนอายุ 32 แล้วปอก็เป็นลูกสาวคนเดียว ซึ่ง อยากให้เข้าใจนะคะว่าเป็นลูกสาวคนเดียวเนี่ย <laughs> ก็เป็นลูกคนเดียวเนี่ยลำบากอยู่นะคะ แต่หลายๆคนอาจจะบอกเอ้ยโชคดีไม่มีใครมาแย่งอยากได้อะไรก็ได้ มันก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน ปอก็เลยอยากจะมีน้องเร็ว ตอนนี้ปออายุ 24 แล้ว ใช่ เดือนพฤศจิกาเดือนหน้าเนี่ย ปอก็เข้า 24 เต็ม ค่ะ แล้วก็ปอแต่งงานมาได้ประมาณเกือบ2ปี อยากมีน้องมาก จนถึงขั้นที่ว่า จะไปปรึกษาคุณหมอเลยนะคะ แต่แฟนก็บอกว่าใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆ ลองดู ลองวิธีธรรมชาติดูเผื่อไม่ได้อะไรยังไงค่อยไปหาคุณหมอ ก็เลยซื้อยา ใช่ เริ่มจากการซื้อยามากินก่อน ตอนแรกก็กินเป็นโฟลิก กินโฟลิกเพื่อบำรุงตัวเอง เพราะปอเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเลือดจาง ใช่ ปอก็กินโฟลิก หลังจากนั้น ปอก็เริ่มหาในอินเทอร์เน็ต ใน Facebook ในอะไรพวกเนี้ย ก็ไปเจออยู่ยาตัวหนึ่ง เป็นยาสมุนไพร เขาชื่อบ้านสมุนไพรหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ปอก็สั่งมากินได้ประมาณ ไม่ถึง2เดือนมั้ง ปอท้องจริงๆค่ะ ดีใจมาก ตอนที่ตรวจแล้วขึ้น2ขีดคือแบบ ดีใจมาก ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงดี เปลี่ยนแปลงยังไงอะไรยังไงแบบเนี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ปอจะบอกไว้ก่อนว่า แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ทางที่ดีคือปอจะแนะนำให้ไปหาคุณหมอเลย ถ้าเกิดว่าตัวเองผิดปกติ รู้สึกว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือประจำเดือนขาดอาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ย คือปอจะแนะนำให้ไปหาคุณหมอ คือจะ ชัวร์ที่สุดค่ะ หรือไม่ก็ซื้อมาตรวจที่บ้านก่อน ถ้าขึ้น2ขีดจางๆ ก็ ก็ลองไปหาคุณหมอดู เผื่อจะได้เช็คอัลตราซาวด์แล้วจะได้รู้ว่าตัวเองมีน้องหรือไม่มีน้องหรืออะไรยังไงจะได้ดูแลตัวเองกันถูกค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้ที่ปอจะมาแชร์นะคะ คือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นกับตัวปอเอง แล้วก็จะบอกว่าคุณแม่แต่ละคนนะคะ หรือว่า คนที่กำลังตั้งท้องแต่ละคนอาการจะไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนปอก็จะแตกต่างออกไปจากคุณแม่ท่านอื่นเหมือนกัน ค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะว่า ปอรู้ตัวได้ยังไงว่าตัวเองมีน้อง เริ่มแรกเลยคือปอทำงานอยู่บริษัทเอกชนแถวบ้าน แล้วทีนี้เพื่อนร่วมงานกับพี่ๆในที่ทำงานอ่ะ เขาเริ่มสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมปอมันเปลี่ยนไป แต่ก่อนปอมันไม่เหวี่ยง ไม่วีน ไม่หงุดหงิด ไม่เคยว่าใคร หรือจะ มีปัญหากับใคร แต่ทำไมช่วงนี้ปอมันแปลกๆ ทำไมมันเหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีนอย่างเงี้ย แล้วก็กินแต่ของเปรี้ยวๆ พี่ๆผมก็เลยถามว่า น้องปอ เป็นไรหรือเปล่า ประจำเดือนมาไหม ปอก็เลยบอกว่า ไม่แน่ใจอ่ะพี่ เพราะว่าปกติประจำเดือนปอก็มาไม่ตรงอยู่แล้ว ทีนี้พี่ๆผมก็เลยถามว่า แล้วเป็นไร ทำไมเห็นชอบกินของเปรี้ยว มีน้องหรือเปล่า ปอก็ว่าไม่น่าจะมีนะพี่ เพราะประจำเดือนเพิ่งขาดไปได้ประมาณอาทิตย์ ใช่ เท่าที่ปอจำได้นะ ปอบอกพี่เขาไปว่าประจำเดือนปอขาดไปน่าจะประมาณ1อาทิตย์ น่าจะไม่เป็นอะไรมั้ง ทีนี้พี่เผินก็เลยถามว่า ตึงหน้าอกไหม เจ็บไหม ปอบอกเออเจ็บนะพี่ เพราะว่าทุกเดือนก่อนที่จะเป็นน่ะ มันก็จะเจ็บหน้าอก แต่ว่ารอบนี้มันรู้สึกตึงๆกว่าทุกครั้ง พี่เผินก็เลยถามต่อว่า แล้ว ลานนมเราอะขยายไหม แล้วปอก็เลยบอกว่า เอ้ย มีนะพี่ มีขยายอยู่ แล้วก็มีไอ้ตุ่มขึ้น พี่เผินก็ว่ามีน้องแน่เลย เพราะว่าทั้ง ที่พี่เผินถามน่ะ พี่เผินก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน พี่เผินเคยมีลูกมาแล้ว ตอนนี้ลูกพี่เผินน่าจะได้ประมาณ3-4 ขวบแล้วแหละ เพราะว่ากำลังเข้าโรงเรียน ค่ะ ทีนี้พี่เผินก็เลยโทรบอกเพื่อนที่ทำงานอะให้ซื้อที่ตรวจครรภ์อะเข้ามาให้ปอ อุ๊ยต้องขอบคุณพี่เขามาก พี่เข้าใจดีมาก ใช่ ทีนี้พอพี่เผินซื้อมาใช่ไหมคะ ปอเลิกงาน ปอกลับมาบ้าน เช้าวันที่ 22 มิถุนา ปอก็ตรวจ พอตรวจเสร็จปรากฏว่าขึ้น2ขีด ก็คือแบบ ดีใจ อยากจะบอกแฟน แต่แฟนก็ไม่อยู่ไปทำงาน อยากจะบอกแม่ แต่สุดท้ายก็บอกแหละค่ะ แม่ก็ดีใจ พ่อก็ดีใจมาก แล้วพอไปทำงานวันที่ 22 พี่ๆเขาก็บอกว่า ไปหาหมอ จะได้ตรวจดูให้ชัดว่า ท้องจริงไหม ท้องนอกมดลูกหรือเปล่า ท้องลมหรือเปล่า หรืออะไรยังไง แบบนี้จะได้ดูแลตัวเองถูก ปอก็เลยตัดสินใจไปหาหมอเย็นวันนั้นเลย ตอนแรกคือปอไม่รู้อะไรเลย ปอไม่รู้ยอมรับว่าไม่รู้ ปอจะไปโรงพยาบาลก็กลัวว่ามัน จะนาน ก็เลยตัดสินใจไปคลินิก ไปอัลตราซาวด์ดูก่อน ใช่ว่ามีจริงหรือไม่จริง พอเข้าไปที่คลินิก คุณหมอก็ถามว่า เป็นอะไรยังไง อาการเป็นยังไง ปอก็เล่าให้ฟัง แล้วทีนี้คุณหมอบอกว่าตรวจตอนเช้ามันขึ้น2ขีดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัลตราซาวด์ดูกันว่าเป็นยังไง มีน้องจริงหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ขึ้นไปนอนบนเตียง คุณหมอก็ใช้จิลทาบริเวณ ใต้สะดือท้องน้อยค่ะ แล้วก็จะใช้เครื่องอัลตราซาวด์มาจิ้มจิ้มจิ้ม แล้วทีนี้ ภาพบนจอที่เห็นนะคะ คือปอก็ดูไม่เป็น บอกเลยว่าดูไม่เป็น คุณหมอก็บอกว่า ยังไม่เห็นตัวอ่อนนะครับคุณแม่ แต่เห็นผนังมดลูกหนาขึ้นแล้ว น่าจะได้ประมาณ4สัปดาห์ คุณหมอบอกน่าจะได้ประมาณ4สัปดาห์ เพราะว่าผนังมดลูกเริ่มหนาตัวขึ้นกว่าปกติ เขาเตรียมตัวเพื่อที่จะรองรับการฝังตัวของตัวอ่อน เดี๋ยวอีก2อาทิตย์คุณหมอจะนัดมาดูกันว่าเขาฝังตัวดีไหม เขาอยู่ตรงไหน คุณหมอก็บอกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ คำแนะนำของคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำว่าช่วงนี้ก็ให้พักผ่อนเยอะๆ กินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงพวกของหมักดอง ใช่ แล้วก็พวก น้ำอัดลม น้ำหวาน ชา กาแฟ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทุกชนิด ให้จัดเป็นหมวดหมู่เดียวกัน ดื่มได้ไม่เกินวันละ1แก้ว แต่ถ้าเลี่ยงได้จะดีมาก คุณหมอบอกมาแบบนี้ ใช่ แล้วทีนี้ก็คุณหมอก็สั่งยาให้ ก็จะเป็นโฟลิก คุณหมอบอกว่าให้กินโฟลิก ไปก่อนในช่วงของเดือนแรกๆ แล้วเราจะกลับมาดูกันอีกทีนึง ค่ะ นี่ก็เป็น อาการของปอโดยรวมที่ปอเอามาแชร์ให้ฟังนะคะ พอครบ2อาทิตย์ปุ๊บ ปอก็ไปหาคุณหมออีก ตอนนี้คุณหมอก็อัลตราซาวด์เหมือนเดิม เพราะเขามีประวัติเราอยู่แล้ว แล้วเข้าไปเขาก็อัลตราซาวด์เหมือนเดิม แต่ตอนนี้เจอถุงแล้วค่ะ แต่รูปอัลตราซาวด์มันไม่ชัดน่ะ มันจางหมดแล้ว มันซีดหมดแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้ดูเนี่ย มันซีดหมดแล้วอ่ะ ปอเก็บไม่พ้นแสง ใช่ ปอวางไว้ริมหน้าต่าง เนี่ยค่ะ รูปอัลตราซาวด์อันนี้คือ6 week นะคะ เขาจะมี ถุงอยู่ตรงนี้ เป็นถุงเป็นจุดเล็กๆนี่ เป็นถุงอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ อาจจะไม่เห็น เนี่ยเขาจะเป็นถุงกลมๆเล็กๆอยู่ตรงนี้ คุณหมอบอกว่าฝังตัวแล้วเรียบร้อย ใช่ 6 วีคก็เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ 1 เดือนกับอีก2 สัปดาห์ ค่ะ ก็ตอนนั้นก็รู้สึก เราท้องจริงๆเหรอ ทำไมเรารู้สึก เรายังรู้สึกว่าเราปกติอยู่นะ ก็ยังไม่เชื่อว่าตัวเองท้อง แต่คุณหมอบอกว่า ยินดีด้วยนะครับ คุณแม่ตั้งครรภ์จริงๆ ลูกฝังตัวอยู่ในตำแหน่งที่ดี ใช่ เราก็เราท้องจริงเหรอ แต่ก็ดีใจค่ะ และทีนี้ก็ คุณหมอก็ให้ยา ก็ให้กินโฟลิกเหมือนเดิม ก็กินมาเรื่อยๆ แล้วก็การดูแลตัวเองก็คุณหมอก็แนะนำเหมือนเดิม แต่ก็จะมีเพิ่มเติมคือแบบ อย่าไปยกของหนักนะ อย่าไปทำงานหนักๆนะ คุณแม่อย่าเครียดนะ คุณแม่ต้องทำจิตใจให้สบาย พักผ่อนเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ อะไรแบบเนี้ย ค่ะ พอตรวจเสร็จนะคะ คุณหมอก็นัดต่อว่า เดี๋ยวเดือนหน้าจะให้คุณแม่มาดูอาการอีกนะคะ ว่าเป็นยังไง ทารกแข็งแรงดีไหม เขามีพัฒนาการอะไรบ้าง คุณหมอก็เลยนัด ในเดือนถัดไป ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปอยังไม่ได้ฝากนะคะ เขาจะรับฝากครรภ์ก็ตอนที่เด็กเป็นตัวมีแขนมีขามีอะไรครบหมดแล้ว ก็จะประมาณ3 เดือน ใช่เขาถึงจะรับฝากครรภ์ ช่วงนี้เราก็ให้คุณหมอดูแลไปก่อน ใช่ ปอก็ไปหาคุณหมอเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้า ปอจะมาแชร์ประสบการณ์ ท้องเดือนที่2ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆเลย ยังไงก็ ฝากด้วยนะคะ คุณแม่ท่านไหนที่ตั้งครรภ์เดือนแรกอาการเป็นยังไง แตกต่างมากน้อย หรือว่าอะไรยังไงเป็นเหมือนปอไหม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย